สวัสดีค่ะ ดิฉันคือผู้ช่วย AI ที่จะมาอ่านหนังสือให้ทุกท่านฟังค่ะ แต่ดิฉันอาจจะอ่านผิด ออกเสียงเพี้ยนๆ หรือบางครั้งเสียงอาจจะเปลี่ยนเหมือนเป็นคนละคนไปเลย ต้องขออภัยหากทำให้เสียอรรถรสไปบ้างนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าให้บรรณารักษ์หนุ่มอ่านเอง ท่านจะปวดหัวกว่านี้แน่นอน และถ้าฟังจบแล้วชื่นชอบเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกด Subscribe ติดตามช่องบรรณารักษ์หนุ่มกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เวลาในขวดแก้ว ตอนที่ 25 ป้อมวิ่งฝ่าฝนมาเปิดประตูให้เราสองคนพี่น้องเข้าไปในบ้าน มันมองดูเราด้วยสีหน้าแปลกใจ มากับลมดีเปรสชั่นหรือวะ ป้อมถามขณะโยนผ้าเช็ดหน้าขนหนูมาให้ผมกับหนิง หมอลอกหมอแลกนี่กับลูกหมูตกน้ำ ฉันมีเรื่องจะพูดกับแก ผมยกมือขึ้นลูบเส้นผมที่เปียกปอน เดี๋ยวก็ได้น่ะ จะรีบร้อนไปไหนวะ ชั่วกัปชั่วกัลป์ละหนึ่งมั่ง ถึงจะได้เจอหน้านายที ไอ้ป้อม ผมลุกจากขอบเตียงเดินไปหามัน ฉันอยากรู้เรื่องสมพงษ์ ป้อมหันควับไปทางหนิง วูบหนึ่งผมเห็นแววตาตกใจปรากฏขึ้นในดวงตาคู่นั้น เกี่ยวกับหนิงหรือเปล่า ป้อมถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ผมพยักหน้าและมองดูมันด้วยสายตาเคร่งเครียด แสงนีออนในห้องนอนป้อมสาดให้เห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความวิตกกังวลและหนักใจ ป้อมเดินช้าๆไปที่หนิง ซึ่งนั่งขดตัวอยู่บนเก้าอี้ผ้าใบข้างประตู มันคุกเข่าลงนั่งข้างหนิง แล้วดึงศีรษะหนิงแนบอก พลางยกมือขึ้นลูบหัวเบาๆ ป้อมพูดอะไรกับหนิงสองสามคำ ซึ่งผมฟังไม่ถนัด เห็นแต่หนิงพยักหน้างึกๆ และกอดมันแน่น เอาละผมโผล่ออกมาอย่างเหลืออด ไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหน แกจะโวยวายให้มันได้อะไรขึ้นมา ป้อมเอตโรกลับ พร้อมกับตบบ่าหนิงอย่างอ่อนโยน หนิงเป็นน้องสาวฉัน แกจะถือสิทธิ์เป็นพี่มาอาละวาดกับน้องในบ้านฉันไม่ได้ ไอ้ป้อม ผมถลันเข้าไปหา แต่มันชิงลุกขึ้นยืนประจันหน้า ดวงตาของเราประสานกันนิ่ง แววตาเจ็บปวดและเอาจริงเอาจังราวกับนางสิงห์ที่พร้อมจะโจรเข้าใส่ทุกคนเพื่อปกป้องลูกอ่อนของมันทำให้ผมได้แต่ยืนนิ่ง ฉันจะจัดการเรื่องนี้เอง ป้อมพูดสั้นๆ แล้วเดินถอยหลังไปกันหนิง ซึ่งนั่งตัวสั่นอยู่จากผม แกจะทำยังไง ผมถามขึ้นเบาๆหลังจากเงียบไปพักหนึ่ง ฉันจะเอาเด็กออก ผมยืนนิ่งมองผ่านไอ้ป้อมไปที่น้อง หนิงเงยหน้าขึ้นสบตาผมช้าๆ ท่าทางของเธอสับสนและตัดสินใจอะไรไม่ถูก แม้ผมจะไม่ใช่คนหัวโบราณ แต่สำหรับเรื่องการทำแท้งแล้ว ผมยังมีความรู้สึกว่ามันแทบไม่ต่างอะไรกับอาชญากรรม มันเป็นเรื่องใหญ่โตเกินกว่าจะตัดสินใจโดยลำพังแบบเด็กๆอย่างป้อมหรือผม และด้วยระยะเวลาอันสั้นๆเช่นนี้ หรือแกจะปล่อยให้ยายหนิงอุ้มท้อง ป้อมถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ไม่ได้ ผมเรียบปฏิเสธลั่น ผมจะทนให้หนิงประจานตัวเองและทำลายอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองด้วยเด็กคนนั้นได้อย่างไร ไหนจะแม่ไหนจะพ่อและคนอื่นๆที่จะต้องได้รับผลกระทบกระเทือนจากเรื่องนี้ และในที่สุดแล้วหนิงนั่นเองที่จะมีชีวิตล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แกจะทำยังไง ผมถามด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ฉันพอรู้จักคนที่รับจ้างทำแท้ง ผมชะงักไปนิดนึง ปัญหามันอยู่ที่เรื่องเงิน เท่าไหร่ กี่เดือนแล้ว ป้อมหันไปทางหนิง 1 หรือ 2หนิงไม่แน่ใจ ประมาณ 3-5 พัน ป้อมหันกลับมาตอบผม ผมนิ่งเงียบ เงินจำนวนนั้นสำหรับเราไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ฉันพอมีสัก 700-800 ป้อมพูดพร้อมกับเบนสายตาไปที่กระปุกออมสินรูปหมูสีแดงตัวใหญ่บนชั้นวางหนังสือ ฉันมีไม่เกิน5ผมล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกง หนิงไม่อยู่300หนิงกัดริมฝีปาก กลั้นน้ำตาที่คลอหน่วย ยังขาดอีกกว่าครึ่ง ป้อมคำนวณเงินคร่าวๆไอ้ผู้ชายคนนั้นควรมีส่วนร่วมรับผิดชอบ ผมขบกรามแน่น แกอยากให้เรื่องมันจบแค่นี้หรือยืดเยื้อ ผมนิ่งอย่างจนปัญญา ฉันจะลองยืมเพื่อนดูแกพูดกับไอ้เอกและไอ้ชัยด้วยคนละ100-200ก็เอาวะ หลายๆคนก็เป็นพันเอง ฉันไม่เคยยืมเงินใคร ผมทอดสายตาข้ามไหล่ป้อมอย่างหนักใจ ฉันก็ไม่เคย ป้อมตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเรียบ
เรานั่งกันเงียบกริบตลอดทางจากบ้านไอ้ป้อมมาถึงบ้าน ไก่เริ่มขันมาจากที่ไกลๆและลมเช้ามืดเย็นเยือก เมื่อถึงบ้านผมก็แยกเข้าห้องพักถอดเสื้อและกางเกงที่ยังชื้นๆอยู่โยนไว้บนพื้น นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวขึ้นไปนอนไก่แนบผากอยู่บนเตียง
นัดต้องรักน้อง ดูแลน้องด้วยนะ เสียงกำชับของพ่อยังก้องอยู่ในความคิดคำหนึ่ง เรามีกันอยู่สองคนพี่น้องเอง เสียงของหนิงแทรกซ้อนเข้ามา พี่นัทอย่าทิ้งหนิงนะ พ่อ รักลูกทั้งสองคน นัทรักน้องมากๆนะ พ่อ ผมกำหมัดแน่น ทำไมทุกอย่างถึงต้องมาลงที่ผม ทำไมพ่อไม่ทำอะไรบ้าง ทุกอย่างที่เกิดขึ้น พ่อเป็นคนก่อมันขึ้นมาทั้งนั้น ผมไปโรงเรียนในวันนั้นอย่างเลื่อนลอย จนโดนครูดุหลายครั้ง แกเป็นอะไรไปวะไอ้อ้วน ชัยทักเมื่อครูสั่งให้ผมนั่งลงได้ หลังจากปล่อยให้ยืนอยู่พักใหญ่ เมื่อตอบคำถามไม่ได้ ไม่มีอะไร ผมตอบปฏิเสธ โกหก ทำอย่างกับฉันไม่รู้จักนาย จอไอเอกหันมายกปลายนิ้วชี้แตะริมฝีปาก ฟังครูสอนสิเว้ย เดี๋ยวก็ได้ยืนอีก เออ ไอเด็กกระทรวงศึกษา ชัยพึมพำยังหมั่นไส้ หลังจากเลิกเรียนแล้ว เอกชัยและผมก็มานั่งรวมกลุ่มกันบนไม้ยาวริมสนามหญ้า และทอดสายตาดูเด็กรุ่นน้องซ้อมฟุตบอลกันอย่างเอาจริงเอาจัง ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างที่มันเคยเป็น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากตัวเราเองที่เปลี่ยนไป ชัยพูดขึ้นลอยๆ ฉันยังจำวันที่เราสองคนซ้อมฟุตบอลตอนเย็นๆ และเอาอ้วนเดินหิวกล่องไวโอลินมานั่งกับไอ้ป้อมที่นี่ เฝ้าคอยดูเรา ทำไมแกไม่ลงแข่งฟุตบอลปีนี้ ผมถามเอกเบาๆ ฉันตั้งใจจะเอนทรานซ์ต้องเตรียมตัวล่วงหน้า เอาเวลาไปดูตำรา โอ้โห ไอ้เอกนี่มันวางโครงการระยะยาวเฟื้อยเลย ชัยหัวเราะ ยังเหลือเวลาอีกตั้งปี2 ปี ถ้านายไม่หว่านกล้าวันนี้ เมื่อไหร่จะได้กินข้าววะ เอกพูดเป็นเชิงปรัชญา ก็ซื้อเขากินสิวะ ง่ายดี ไม่ต้องเหนื่อยด้วย อ้าว ไอ้อ้วน เป็นอะไรไปวะ นั่งทื่ออำมสือเป็นท่อนซุงลอยน้ำ เปล่า ผมส่ายหน้า อยากจะออกปากเรื่องเงิน แต่ก็ไม่กล้า หนิงเป็นไงบ้างนะ เอกถามขึ้นลอยๆ แต่ทำให้ผมใจหายวาบ รีบหันขวับไปมองหน้ามันเขม็ง แต่ก็ไม่พบพิรุธในดวงตาคู่นั้น ได้ข่าวว่าไปไหนมาไหนกับไอ้ป้อมบ่อยๆ ชัยเสริม นั่นสิ เอกพยักหน้า นายเตือนน้องไว้บ้างก็ดี หมู่นี้ ไอ้ป้อมมันเล่นทางกิจกรรมหนักมือขึ้น แล้วก็ร่วมประทังประท้วงอะไรกับเขาบ่อยๆ เดี๋ยวหนิงพลอยเสียการเรียนไปด้วย ไอ้นี่ก็ดีแต่เห็นแก่ตัว ชัยออกรับแทน ใครเขาไม่จมอยู่กับตำราอย่างนาย นายก็ไปเล่นงานเขาหมด ก็หรือว่าไม่จริง เอกเถียง ไอ้อ้วน คงไม่ค่อยได้เจอมัน เดี๋ยวนี้ไอ้ป้อมมันเปลี่ยนไปมาก พูดอะไรแปลกๆ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่งเนื้อแต่งตัวก็บ้าๆบอๆ ฉันไม่เห็นมันจะบ้าตรงไหน เห็นแต่มันโตขึ้นมาก โตจนนายตามไม่ทัน เออ ให้ทันโตจริงเถอะวะ เผลอๆ มันจะตายก่อนโต
สถานการณ์การเมืองในช่วงนั้น เป็นระยะที่นิสิตนักศึกษากำลังทุ่มเทความสนใจให้กับการเมืองอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน กระแสต่อต้านนักศึกษาก็เริ่มขยายตัวมากขึ้น กลิ่นอายของข่าวลือในเรื่องของการเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งสองฝ่าย เริ่มโชยมาไม่ขาดสาย ไม่มีใครรู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และมันจะรุนแรงยิ่งกว่าเมื่อสมัย2 ปีก่อนหน้านั้นหรือไม่ หลายคนเคยวาดความหวังไว้อย่างสวยงาม หลังจากเหตุการณ์น่าสลดในคราวนั้น ต่างเริ่มไม่แน่ใจในความหวังของตัวเองว่ามันจะสลายลงเมื่อไหร่ เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ทำให้ผมวางมือจากภาพที่กำลัง drawing อยู่ หนิงเอง หนิงส่งเสียงพร้อมกับผลักประตูเข้ามา น่าเกลียดจัง หนิงชะโงกหน้ามาดูรูปที่ผมวาดค้างไว้ ก่อนจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้ริมหน้าต่างด้วยท่าทางเซื่องซึม Self Portrait ผมบอกน้อง หนิงไม่คิดว่าพี่นัทจะมีหน้าตาอย่างนั้น คนเราทุกคนมีสองด้านอยู่ในตัวเอง ทั้งด้านน่ารักและด้านน่าเกลียด มันอยู่ที่เราจะดึงเอาด้านไหนออกมาแสดงต่อสายตาคนอื่น แต่หนิงมีด้านน่าเกลียดเพียงด้านเดียว หนิงไม่เคยทำอะไรดีเลยในชีวิต มีแต่ทำให้พ่อ แม่ พี่นัทเสียใจ หนิง ผมปรามเบาๆ อย่าพูดเรื่องนี้อีกเลย หนิงก้มหน้าลง เธอยกมือขึ้นแตะหน้าท้องเบาๆ ผมไม่รู้ว่าหนิงกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับชีวิตน้อยๆ ที่กำลังเติบโตขึ้นในร่างกายของเธอ แต่มันทำให้ผมอดสะท้อนใจไม่ได้ เมื่อคิดว่าขนาดเด็กกำลังดิ้นรนที่จะมีชีวิตอยู่ภายใน แต่ภายนอก คนอีกหลายคนก็ดิ้นรนที่จะทำลายชีวิตแก